สวัสดีค่ะ พบกับป้านิ่มนะคะ เกษตรปลอดสารนะคะ ก็คือวันนี้จะพามาดูแปลงมะเขือนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ มะเขือของเราก็เริ่มจะมีเพี้ยลงนะคะ เพี้ยที่เราเจอคือจะเป็นเพี้ยประเภทเพี้ยจักจั่นนะคะ เขาจะอยู่หลังใบของมะเขือของเรานะคะ ค่ะ เราจะก็จะมากำจัดเขาโดยการฉีดพ่นน้ำขี้เถ้านะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มฉีดพ่นกันเลยค่ะ เราจะฉีดพ่นแบบนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็พ่นไปทุกต้นเลยนะคะ
ทุกต้นแล้วก็ทั้งแปลงนะคะเพราะว่าของเราเจอทั้งแปลงเลยค่ะ
แล้วก็มาติดตามดูว่า อ่า
เราก็จะฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะคะ
เพี้ยแป้งกับเพี้ยจักจั่นจะลงไหมนะคะ
เราจะทำเช้าเย็นนะคะ ในการฉีดพ่นน้ำขี้เถ้าค่ะ
ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปทุกต้นนะคะจน
ตอนนี้ก็เพิ่งเจอวันแรกค่ะพอฉีดพ่นเสร็จนะคะเราก็จะมาเริ่มการตัดแต่งใบให้เขานะคะ
จนครบทุกแปลงเลยไปจนครบทุกต้นเลยค่ะ
เราก็จะตัดแต่งใบให้เขาก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตัดใบที่เพี้ยมันลงนะคะ ตัดทิ้งออกไป การตัดเสร็จ การตัดใบพวกนี้นะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราจะไม่ทิ้งไว้ที่แปลงนะคะ เราก็จะกำจัดโดยการใส่ถุงหรืออะไรก็ได้นะคะ นำไปเผานะคะ หรือไปทิ้งให้ไกลแปลงของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เพี้ยมันกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะเราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราจะเป็นเกษตรปลอดสารนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดแต่งเข้าไปแบบนี้ทุกต้นนะคะ แล้วก็ทั้งแปลงเลย ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะค่ะ หลังจากที่ป้าตัดแต่งให้เขาแบบนี้ไปแล้วนะคะ แล้วป้าก็จะมีการบำรุงต้นให้เขาด้วยค่ะ โดยการจะป้าจะใส่ปุ๋ยยูเรียให้เขาด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากตัดไปแล้วนะคะ ลำต้นพวกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยยูเรียให้เขาเลยนะคะ ใส่ทุกต้นเลยค่ะ ใส่ทุกต้นเพื่อที่จะให้เขาได้ออกใบใหม่นะคะ ค่ะ ลักษณะการใส่ปุ๋ยของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ป้านิ่มก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ